ดูข่าวสิทธิและโครงการต่างๆจากทางรัฐบาล รวมถึงข่าวดัง อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่ง YouTube ช่องสตางค์มีเดีย ช่องสตางค์มีเดีย ช่องข่าวของคุณ ข่าวสตางค์มีเดียประจำวันที่ 18 มกราคม 2567 นะครับ เลื่อนการแจกเงินดิจิทัล 10,000 บาท โดยไม่มีกำหนดข่าวนี้เป็นข่าวจริงหรือข่าวปลอม สตางค์ไปดูข่าวมาแล้วนะครับ เป็นข่าวจริงครับ ขอขอบคุณคุณจุลพันธ์ รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงการคลังนะครับ ยอมรับว่าตอนนี้เนี่ยน่าจะแจกเงินไม่ทันในวันที่ 1 พฤษภาคมที่จะถึงนี้ ต้องรอฟังความเห็นจากปปช.ก่อน ย้ำว่าโครงการนี้ยังไม่ยุตินะครับยังที่จะขอออกพรบกู้เงิน 500,000 ล้าน โดยไม่ใช้งบประมาณปกติ ก็คือจะใช้จากเงินกู้นั่นเอง เอากู้เงินมาแจกคนไทย เอาพูดเป็นภาษาชาวบ้านประมาณนี้นะครับ ซึ่งเขาบอกว่าก็ต้องรอให้มีการชี้แจงนะครับ แล้วก็ได้รับคำตอบจากทุกฝ่ายก่อนอย่างรอบคอบนะครับ เพราะฉะนั้นแล้วใครที่รอเงินดิจิทัลพฤษภาคมนี้คงไม่ทันแล้วครับ ส่วนจะมีการแจกเงินเมื่อไหร่นั้นสตางค์จะก่อติดจากทางกระทรวงการคลังนะครับ เพราะว่าล่าสุดที่ได้ข่าวมาเนี่ยคือเลื่อน แต่ไม่ได้ยกเลิกนะครับ แค่เลื่อนและเลื่อนออกไปโดยไม่มีกำหนดครับ หากคุณผู้ชมท่านใดมีคำถามอะไรเกี่ยวกับเงินสวัสดิการแห่งรัฐหรือเงินดิจิทัล คอมเมนต์มาใต้ล่างได้ เดี๋ยวจะไปตามข่าวให้ ดูข่าวสวัสดิการแห่งรัฐ กดติดตาม และกดกระดิ่ง YouTube ช่องสตางค์มีเดียด้วยนะครับ สตางค์จะส่งข่าวให้คุณถึงหน้าจอ YouTube ครับ
มีคำถามเกี่ยวกับโครงการต่างๆจากทางสวัสดิการแห่งรัฐ อย่าลืมโทรมาพูดคุยได้ที่สตางค์ไลฟ์สด ทุกวันอาทิตย์เวลา 4:30 นถึง 5 โมงเย็น เบอร์นี้เลยครับ 0825171297 ย้ำอีกครั้งเจอกันที่สตางค์ไลฟ์สดทุกวันอาทิตย์ 4:30 นถึง 5 โมงเย็น อย่าลืมโทรมานะครับ